สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมพบกับผมเซลตั้มอีซูซุบุรพากบินบุรีนะครับ วันนี้มาพร้อมกับน้องอ้อมสาวสวยของเรานะครับไฟแนนซ์ของธนาคารกรุงศรีของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้อ่าลูกค้าทุกท่านฟังนะครับ เกี่ยวกับพวกอ่ากลุ่มอาชีพแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับผมอ่ะน้องอ้อม ตอนนี้ธนาคารกรุงศรีของเราสามารถกลับมากู้ร่วมกันได้หรือยังครับ
อ่าตอนนี้ของเราสามารถกลับมากู้ร่วมกันได้แล้วค่ะพี่ดำ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กู้ร่วมของเราก็ยังใช้เงื่อนไขเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องในสายเลือดก็สามารถใช้กู้ร่วมได้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ การกู้ร่วมกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้น้องอ้อมครับ ในกลุ่มของคู่ชีวิตอะครับน้องอ้อม ในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว แบบประมาณเนี้ยครับน้องอ้อม สามารถกู้ร่วมกันได้ไหมครับกรุงศรี
ได้ค่ะพี่ตั้มของเราเปิดกว้างค่ะก็สามารถกู้ร่วมได้ค่ะถ้าในกรณีเป็นคู่ชีวิต
อ๋อ คู่ชีวิตก็สามารถกู้ได้นะครับผมกู้ร่วมกันได้รวมรายได้ได้เนาะโอเคเพราะฉะนั้นกรุงศรีรับทุกเงื่อนไขนะครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้น้องอ้อมครับอ่ากลุ่มของอ่าอาชีพของลูกค้าครับน้องอ้อมสามารถอาชีพไหนที่สามารถไปกับธนาคารกรุงศรีได้บ้างครับ
อ่าต้องบอกแบบนี้ค่ะพี่ตั้มในกรณีของกรุงศรีเนี่ยเรารับทุกอาชีพนะคะที่สามารถตรวจสอบแล้วก็มีแหล่งที่มาของรายได้ได้แต่ถามว่าในเรื่องของตัวเอกสารยุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากเลยค่ะอยู่ที่อาชีพลูกค้าเลยมีเอกสารแบบไหนก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะ
อืม อืมโอเคเลยครับน้องอ้อมพนักงานบริษัทค้าขายพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับสามารถมาได้หมดทุกกลุ่มอาชีพนะครับขอแค่มีรายได้นะครับผมมากับธนาคารกรุงศรีได้หมดนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมก็มีแคมเปญมาฝากนะครับผมอย่างของอีซูซุของเรานะครับส่วนลดนะครับผมถ้าเป็นกลุ่มพนักงานโรงงานกลุ่มพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับผมมีสลิปเงินเดือนนะครับผมมีบัตรพนักงานนะครับผมรับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาททันทีเลยครับผมรับไว้ก่อนเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะส่วนผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับผมถ้าได้สิทธิ์ผู้ผลิตชิ้นส่วนมีส่วนลดเพิ่ม สามหมื่น บาทนะครับผมเดิมที่จาก หนึ่งหมื่น เพิ่มอีก สามหมื่น ครับนะฮะส่วนส่วนลดสุขยกตระกูลนะครับผมผู้ที่ใช้รถยนต์อีซูซุอยู่แล้วนะครับผมในครอบครัวหรือในตระกูลเราถ้ามีใช้นะครับรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับผมวันนี้ผมน้องอ้อมมาอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าทุกท่านฟังต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าธนาคารกรุงศรีและอีซูซุของเรามีแคมเปญอะไรดีๆจะมาแจ้งลูกค้าอีกนะครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ